กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการก้าวทันตลาดทุนในช่วงตอบคำถามหุ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้ฟังไปแล้วกับความน่าสนใจของเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงการเติบโตของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับในช่วงนี้เรามาติดตามกันต่อกับกลยุทธ์การลงทุนรวมไปถึงวิธีการนะครับหาหุ้นดูปัจจัยแล้วก็ความเสี่ยงของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์กันครับ
ถ้าลงทุนหุ้นแบงค์ได้หุ้นแบงค์น่าสนใจเนี่ยในมุมมองของพี่โอและเอเชียพลัสมองว่ามันน่าสนใจด้วย valuation ที่ถูกหรือน่าสนใจด้วย growth ที่มีแนวโน้มจะดี
ก็เรื่อง growth เนี่ยคงไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะเพราะว่าแบงก์ก็โตไปตามเศรษฐกิจปีนี้เราก็ตั้งหัวข้อ 3% นะคะก็ loan growth เรา 6% นะคะกำไรเอเชียพลัสคาดปีนี้กลุ่มเนี่ยจะโตประมาณ 9% นะคะก็ตลาดก็คงโตมากกว่านี้นะคะก็แบงก์ก็อาจจะโตน้อยกว่าตลาดนิดนึงแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเราก็ ที่ชอบหุ้นแบงก์เนี่ยเพราะว่าก็มองแล้วว่ามันเป็น sector ที่เรียกว่ามั่นคงปลอดภัยนะคะอาจจะมีแบบสะดุดไปบ้างนะคะในเรื่องของ NPL แต่ว่าอย่างเมื่อกี้น้องนัทก็พูดแล้วนะคะว่าเราก็มี NPL เนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ได้เยอะนะคะ coverage ratio เนี่ยเราก็สูงก็คือสำรองเทียบกับ NPL นะคะหรือว่าเงินกองทุนนะคะถ้าเทียบกับสินเชื่อที่เราปล่อยไปเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรียกว่าซื้อแล้วเรานอนหลับอะเราไม่ต้องมาแบบตื่นเช้ามาดูราคาน้ำมันน่ะว่าวันนี้มันลงมาเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ในฐานะก็ทำมาหลายปีเนี่ยก็เห็นนะคะ character แบบนี้สำหรับแบงค์นะคะก็ เศรษฐกิจมันมีลงก็เดี๋ยวมันฟื้นกลับมาเนี่ย ตัวหุ้นเนี่ยมันก็น่าจะกลับมาได้ตัวพื้นฐานการเติบโตนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราพูดกันแต่เรื่องสินเชื่อนะคะแบงก์ก็ทำมาหากินแต่สินเชื่ออย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะคะก็หลังจากที่มีการแก้ไขกฎหมายพรบต่างๆนะคะให้แบงก์ทำธุรกิจได้มากขึ้นเดี๋ยวนี้เราเข้าไปในแบงก์เนี่ยไปกู้รถก็ได้ซื้อประกันของคุณเคี้ยวก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็
สำคัญคือ เขาขยันขายประกันให้เรามาก
กองทุนพวกนี้ก็ได้นะคะพวกนี้ก็เป็นรายได้ค่าธรรมเนียมที่เข้ามาแล้วก็นับวันก็จะโตดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้เนี่ยก็อยากที่จะเอาไปให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจนะคะก็ไม่ใช่แค่เรื่องราคาที่ถูกแต่เป็น sector ที่เราก็เชื่อว่าในที่นี้ก็นักลงทุนก็น่าจะมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้วนะคะว่าทำไมเราถึงซื้อหุ้นแบงค์ทำไมเราชอบแบงค์กรุงเทพทำไมเราชอบแบงค์กรุงไทยแต่ละคนก็มีสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วโอกาสที่เอเชียพลัสจะปรับประมาณการราคาขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ปรับขึ้นตอนนี้คงอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะก็อันนี้เรายังยึดหลัก สมมติฐานที่ระมัดระวังอยู่นะคะ อย่างเมื่อกี้น้องนัทเองก็พูดนะคะว่า strategy ของแบงก์ปีนี้ที่ส่งออกมาตั้งแต่ต้นปี เอาเป็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมากกว่าทุกคนเนี่ยระมัดระวัง ทั้งที่เราอยากจะโตเราก็โตได้ อยากจะปล่อยเท่าไหร่ทุกวันนี้ถ้าจะทำตัวเลขเนี่ยมันง่ายได้มากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจมันไม่เอื้อเนี่ย ปัญหาที่จะตามมารวดเร็วก็คือคุณภาพของตัวสินเชื่อนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้มีการตั้งสำรอง แล้วก็มากระทบเงินกองทุนของแบงค์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่บุ่มบ่ามเราก็อย่าไปบุ่มบ่ามมากเกินแบงค์เลยนะคะ ก็ทุกอย่างเอาเป็นนะตัวเลขที่ 9% ของ earning ทั้งกลุ่มโต ตอนนี้เอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ขอแซวพี่โอหน่อยฮะมันจะเพิ่งรีบปรับเดี๋ยวเราซื้อของแพง
ให้คุณเขียวเก็บก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราซื้อราคาแพง ไม่ใช่ทุกคนเก็บก่อน คือมันคือก็เป็นโอกาสที่เก็บไงฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูซิว่าฟื้นปุ๊บเดี๋ยวพี่โอเขาปรับขึ้นเองแล้วเดี๋ยวเขาก็มีคนแห่ตามซื้อฮะ
จริงๆพรุ่งนี้ถ้านัดกันซื้อเนี่ยก็น่าจะขึ้นแรงนะคะเพราะพอร์ตแต่ละคนนี่ก็น่าจะหลากหลายร้อยล้านอยู่พอสมควรงั้นเดี๋ยวกลับไปเราไปนัดกันซื้อเลยนะคะพรุ่งนี้ซื้อหุ้นแบงค์พรุ่งนี้ราคาวิ่งเลยต่อที่พี่นัทค่ะจริงๆวันนี้เนี่ยท่านนี้มีสไลด์ด้วยมีตัวเลขมีกราฟมาให้นักลงทุนได้ดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าฟังอย่างเดียวเอาไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวให้อธิบายเพิ่มเติมเรื่องของสินเชื่อแล้วก็เรื่องของกลุ่มแบงค์เพิ่มเติมเลยค่ะนะคะ
อันนี้คือภาพที่ตอนนั้นพี่เคียวพูดถึง GDP จะเห็นว่าภาพ บนซ้ายเนี่ยคือสัดส่วน loan growth ต่อ GDP จะเห็นว่ามันก็ประมาณสัก 1.5 ถึง 2 เท่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมให้ดูแล้วก็อันนี้ที่ผม อันนี้คือเรื่อง investment ละกันโอเคอันนี้คือความเป็นจริงในหุ้นแบงค์นะฮะ ด้านบนเนี่ยก็คือแบงค์ใน4ประเทศ เพราะว่า RHB เรามีสาขาที่เมืองไทย มีที่สิงคโปร์ มีที่อินโด มีที่มาเลเซียนะครับ ก็จะพบว่าหุ้นไทยปีที่แล้วเนี่ยสิงคโปร์แย่ที่สุดนะครับรองลงมาก็หุ้นไทย อินโดกับมาเลก็อาจจะลงน้อยหน่อยนะครับก็แล้วแต่ก็มีคนถามว่าเอออย่างนี้หุ้นไทยหุ้นแบงก์ไทยลงเยอะแบงก์ไทยดูน่าสนใจกับมาเลและสิงคโปร์มาเลและอินโดหรือเปล่า ใช่ ทำไมถึงบอกว่าใช่ คือ ในส่วนของราคาหุ้นคือส่วนหนึ่งนะครับ ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบเฉลี่ยของกลุ่ม sector แบงก์โดยรวมเนี่ยซื้อขายประมาณ 1 เท่า book โดยประมาณ ย้อนกลับไปปีที่แย่ที่สุดในรอบหลายๆปีเนี่ยคือปี 2008 นะครับ ปี 2008 เนี่ย ขอโทษครับ ปี 2008 เนี่ยนะครับ กลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับตัว price per book เนี่ยอยู่ที่ 0.8 เท่า เห็นไหมฮะ price book ตัว ROE นั่นคือต่ำที่สุดแล้วในรอบไปหลายปี แล้วปี 2008 ผมคิดว่าเป็นลูกตกใจมากกว่า คือ panic sell เพราะว่า SET 900 ลงมา 300 กว่า อันนี้ทุก sector ไม่ต้องแบงก์ลงกันหมด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1 1.1 เท่า งั้นถ้าถามผมส่วนตัวในแง่ของราคาเนี่ย ผมคิดว่ารับรู้ไปเยอะ อันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าสิ่งซึ่งอาจจะทำให้คนกลับเข้ามาซื้อแบงก์ก็คือความเชื่อมั่น 1 เศรษฐกิจนะครับต้อง 3%หรือว่ามี catalyst ซึ่งถ้าเรียนผมจริง catalyst อาจจะดูไม่ชัดมากในแง่ของแบงก์เพราะว่าหลายคนยังกังวลภาพใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่ามองในความแข็งแกร่งแล้วผมคิดว่าถ้าดูจากหลายภาพเนี่ยนะครับ ทิศทางของสินเชื่อเนี่ยก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวการควบคุม NPL สังเกตว่าด้านซ้ายนะครับภาพด้านล่างด้านซ้ายด้านล่างเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะฮะ แข็งแกร่งมาก ถ้าเทียบกับปี 2008 นะครับ ratio ทุกอย่างเนี่ยสะท้อนดีหมด ยกเว้นแค่ราคาแพงกว่านั้นราคาที่ 1.1 เท่าเนี่ยแม้จะแพงกว่า แต่ผมคิดว่าไม่ได้แพงถ้า 1 NPL เนี่ยเรียกว่าขึ้นน้อยละ 2 ก็คือว่าภาพใหญ่เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเติบโตได้นะครับ
ค่ะนั่นคือช่วงต้นเหมือนพี่เขียวมีอะไรอยากจะเสริม
ไม่ครับก็คือถึง 1.1 ถ้า 1 เท่าหรือต่ำกว่า 1 เท่าเนี่ย แล้วเราเองเคยใฝ่ฝันว่าอยากเป็นเจ้าของแบงค์ไหมฮะเราก็เห็นว่าโอ้โหหลายๆตระกูลเองโอ้โหเป็นเจ้าสัวเป็นเจ้าของแบงค์ แล้วตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้เราเป็นเจ้าของแบงค์ในราคาที่ถูกกับต้นทุนเขานะฮะที่ต่ำกว่า book เนี่ย ใช่ไหมฮะมีต่ำกว่า book มี 0.9 0.8 หรือ 1 หรือเท่าเสมอเท่ากับเจ้าสัวที่เป็นเจ้าของแบงค์ต้นทุนเขา นะเป็นโอกาสของเรานะฮะที่ซื้อ เป็นเจ้าของแบงค์ในราคาที่ แล้วเมื่อกี้ทางพี่โอก็พูดถึงเนี่ยที่บอกว่าเรานอนหลับสบายอีกอันนึงคือว่าธุรกิจ แบงค์เนี่ยตอนนี้ทุกคนเราเข้าใจแล้วฮะก็คือให้บริการ สินเชื่อนะฮะบริการเงินฝากและบริการต่างๆนะครับคือเป็นธุรกิจที่เข้าใจง่ายวิเคราะห์ง่ายเห็นชัดๆว่ามีโอกาสได้มีกำไรอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ผ่านมาเดี๋ยวของทาง พี่นัทเราไม่มีแบงค์ไหนขาดทุนเลยใช่ไหมฮะ กำไรทุกแบงค์เลยไหมฮะ
ขาดทุนเนี่ยนานแล้วฮะตอน TMB แต่ตอนนี้ TMB เปลี่ยนใหม่แล้วงั้นไม่มีขาดทุนมีแต่ว่ากำไรอาจจะลดลงบ้าง
ครับก็ปี 2ปี
แต่ว่ากำไรทุกปี
เพราะฉะนั้นดูแล้วก็คือบางคนก็เคยบอกว่าโอ้แบงค์นี่เสือนอนกินใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะแล้วทำไมเราไม่ยอมลงทุนในพวกเสือนอนกินไม่อยากจะเป็นเสือนอนกินบ้างนะฮะมันจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยเห็นแบงค์ถ้าสมมติในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้ถดถอยนะฮะไม่ได้หดตัวคือขยายตัวนะเพราะคือพอดีเราฟังข่าวไปเสพข่าวว่าเศรษฐกิจชะลอตัวชะลอตัว มันชะลอในการเติบโต มันไม่ได้หดตัว ไม่ได้ติดลบมันโตฮะโตเพราะฉะนั้น ไม่มีแบงค์ไหนขาดทุนนะฮะ ที่ผ่านมาในรอบตั้งแต่ TMB ตอนนั้นที่ก่อนปรับโครงสร้างกับเปลี่ยนผู้บริหาร กำไรอู้ฟู่ทุกแบงค์เลยฮะ แล้วอย่ามาบ่นว่าแบงค์กำไรดีเกินไปนะฮะ
ถามพี่โอเพิ่มเติมค่ะเราได้คำตอบแล้วว่าหุ้นกลุ่มแบงค์น่าสนใจแต่แล้วตัวไหนล่ะที่น่าสนใจแบงค์ใหญ่หรือแบงค์เล็ก เอเชียพลัสมองยังไงคะ
ค่ะเอาเป็นว่าเราพูดตั้งแต่ภาพรวมก่อนละกันนะคะน้ำหนักกลุ่มแบงก์ตอนนี้เนี่ยทาง Asia Plus เราให้เท่ากับตลาดนะคะความหมายเนี่ยก็คือเท่ากับน้ำหนักก็คือมูลค่าตลาดของเขานะคะก็ Market Cap ของแบงก์เนี่ยก็ช่วง 2-3 ปีก่อนก็เคยอยู่ประมาณ 18 นะคะตอนนี้หุ้นมันลงมาก็เหลือประมาณ 15% เพราะนั้นถ้าท่านมีเงิน100 บาทเนี่ยก็แนะนำให้จัดพอร์ตนะคะก็มีแบงก์สัก 15 บาทนะคะทีนี้การคัดเลือกหุ้นเนี่ยทำยังไงก็มาดูว่าเราเหมาะกับสไตล์ไหน นะคะถ้าเราเป็นคนที่ชอบปันผลนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเลย เลือกมาพูดตอนนี้ก็เรียกว่า timing ดี เพราะว่าแต่ละแบงก์ก็ยังไม่ได้ประกาศก็อยู่ในช่วงใกล้ๆจะจ่ายนะคะเรามี 2 แบงก์ที่ปันผลเด่นมากจ่ายปีละครั้งนะคะตัวแรกคือ Tisco อันนี้ยิวตอนนี้สูงสุดในกลุ่มเกือบ 5%เลยนะคะท่านซื้อตอนนี้เนี่ย ถือเรียกว่าไม่กี่เดือนเองนะคะก็จะจ่ายกันประมาณพฤษภา อีกตัวหนึ่งคือแบงก์กรุงไทยนะคะแบงก์กรุงไทยตอนนี้เรียกว่าราคาเนี่ยก็ลงมาอยู่ที่เหวแล้วแหละนะคะก็มันให้ dividend yield อย่างนี้เนี่ยสองตัวนี้น่าสนใจมากถ้าท่านชอบปันผลนะคะทีนี้ถ้าท่านไม่ชอบปันผลนะคะถือแล้วอึดอัดเหลือเกินเนี่ยก็ลองไปดูแบงก์ใหญ่นะคะที่คิดว่า beta เนี่ยก็ท่านอาจจะไปดู beta ในข้อมูลของตลาดมาด้วยก็ได้นะคะความหมายก็คือถ้ามันมากกว่า1นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Index กลับมาเนี่ยหรือ flow เข้ามาเนี่ยหุ้นพวกนี้จะให้ผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าตลาดนะคะซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบงก์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะลองไปดูนะคะ K-Bank SCB นะคะ TMB นะคะพวกนี้ก็ราคามันก็ลงมารอแล้วนะคะแต่ละตัวก็อยู่ประมาณ 1.3 1.4 เท่า book นะคะก็ แบงก์เล็กๆมันก็จะต่ำ book หน่อยนะคะเพราะฉะนั้น เอาหุ้นที่เรียกว่าถูกใจท่านนะคะท่านเป็นนักลงทุนสไตล์ไหนนะคะแต่ว่าระยะเวลาถือครองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้วิ่งแบบรวดเร็วว่าซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะต้องให้ผลตอบแทนได้เท่าที่คาดหวังนะคะอย่างที่เราบอกว่าแบงก์ก็ต้องมาตาม flow หรือว่าตามเศรษฐกิจตามความเชื่อมั่นที่จะกลับมานะคะก็มอง timing ในการถือเนี่ยก็อย่างน้อยครึ่งปีหลังเนี่ยก็เชื่อว่าท่านน่าจะได้ผลตอบแทนที่เป็นน้ำเป็นเนื้อกลับมาได้นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ
พี่นัดเสริมหน่อยค่ะ
ก็เป็นสไลด์ที่ผมทำคร่าวๆขึ้นมานะครับ ก็คือให้น้ำหนักคือเท่ากับตลาดเท่ากับพี่โอนะครับ ก็มองว่า underweight เนี่ยมัน too late ละคิดว่าจังหวะราคาตรงนี้แม้ว่า catalyst การ growth เนี่ยเราไม่ได้มองเยอะแต่เรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ แต่ว่า overweight เนี่ยอยากจะเห็นตัวเลข GDP ที่มากกว่านี้หรือว่า NPL ที่นิ่งกว่านี้นะครับอันนี้คือ step ต่อไปถ้าเราเห็น แต่ตอนนี้เราลงที่ neutral ทำไมถึง neutral ก็คือว่า NPL เนี่ยยังเป็นอะไรที่ผมกังวลอยู่นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ ถ้าเกิดว่า Export มันดำดิ่งลงมาอีก หรือว่าภาคการเกษตร หรือว่าภัยแล้งต่างๆเนี่ยมันแย่นะครับงั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นความเสี่ยงที่สุดนะครับถ้ากลุ่มแบงค์ถ้าผมจะบอกว่าหุ้นกลุ่มแบงค์จะฟื้นตัวอย่างเร็วแรงเมื่อไหร่ ก็คือว่าเมื่อไหร่ถ้า NPL หยุดเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่านั่นคือ trigger ที่สำคัญ ถ้าใครจะมองเป็นเชิง timing นะผมว่านั่นคือ trigger ที่สำคัญ ดูจาก KKP หรือ Tisco ได้ราคาหุ้น พอ NPL เริ่มนิ่งปุ๊บหุ้นทะยานแล้ว แต่ว่ามันไปไม่ได้มากก็เพราะว่าภาพใหญ่มันอาจจะไม่ไป แต่อย่างที่เห็นคิดว่ามัน outperform ตลาดนะเราเลือก BBL ทำไม BBL อันนี้คือตัดประเด็นเรื่องของตัว Jasmine ไปก่อน ข้อหนึ่งเรามองว่าการเติบโตของแบงก์ใหญ่เนี่ยคือของเราโดย sector เนี่ยมองว่าปีนี้กลุ่มแบงก์กำไรกลับมาเติบโต 7% นะครับปีที่แล้วเนี่ยหายไปประมาณกำไรลดลงมา 7% นั้นกำไรปี 59 เรามองว่าดีขึ้น เรามองว่า NPL จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลง และราคาหุ้นเนี่ยถูกนะครับ BBL เนี่ยที่ผมชอบคือหนึ่งในการเติบโตเนี่ยมันโตไม่ต่างกันหรอกผมทำโตแบงก์ใหญ่เนี่ยโตประมาณ 7-8% เท่ากันงั้นเรื่อง growth สำหรับผมไม่ใช่ประเด็น ที่เลือก BBL เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า BBL เลือกถูก เลือกเพราะ BBL ถูกที่สุดในบรรดา 4 แบงก์นี้นะครับแล้วก็ฐานะการเงินสำรองต่อหนี้เสีย BBL สูงที่สุดคือประมาณ 180% ซึ่งเฉลี่ยของกลุ่มแบงก์ 130% งั้นมอง BBL เนี่ยมองคือ 1 แข็งแกร่ง ไม่ได้มองว่า growth แต่ว่า growth ไม่ต่างกันมาก มองแข็งแกร่ง มองราคาหุ้นถูก dividend yield อาจจะหย่อนหย่อนกรุงไทย แต่ก็ถือว่าถ้าดูทั้งปีเนี่ยก็ 4%กว่า ก็เป็นรองเฉพาะกรุงไทยนะทิสโก้เนี่ยมองคล้ายๆกันทิสโก้เรามองว่า growth เนี่ยต้องเรียนว่า consumption ยังไม่กลับ ยอดขายรถเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่กลับนะครับแต่ว่าข้อเด่นของทิสโก้ก็คือต้นทุนลงเร็ว งั้นบริหาร spread ได้ดี NIM เพิ่มขึ้น งั้นจะทำให้ตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยเติบโตนะครับ อันที่ 2 คือ NPL เริ่มนิ่งสำรองลดลงทำให้ผู้บริหารเนี่ยผมว่าง่ายขึ้น คือปี2 ปี 2013 14เนี่ยผมว่าเขาเครียดมาก เหตุเพราะว่า NPL มันเยอะ มันทำให้เขาบริหารจัดการยาก แต่จากนี้ไปเนี่ยผมว่าเขาเบาแล้วเบาก็คือว่าเขาสามารถที่จะเล่นกับตัวเลขตั้งสำรองและ bottom line ได้ เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเขามองเรื่องของการเติบโตของกำไรหรือว่าสำรอง งั้นถ้าเรามองว่า NPL เริ่มนิ่งเนี่ยสำรองนี่ลง งั้นจะทำให้ตัว bottom line กำไรเนี่ยโตค่อนข้างดี แล้วทิสโก้จ่ายปันผลเราคิดว่า 2 บาท งั้น dividend yield ก็ประมาณสัก4 4ถึง5%ในปีนี้ปีหน้าก็ถ้าใครชอบแนว growth ด้วยนะเพราะผมคิดว่าทิสโก้จะโตเร็วกว่า sector นะครับประมาณสัก 15% sector โตประมาณ8%และ dividend yield ก็สูงถ้าชอบ growth และ dividend ก็คือทิสโก้ถ้าชอบที่ราคาถูกนะครับแล้วก็แข็งแรงเนี่ยผมยังเลือกตัว BBL ครับ
พี่เคียวยกไมค์ขึ้นใหม่แล้วค่ะ
เดี๋ยว จะก็ เป็นฮะให้หินนะฮะ เมื่อกี้สองท่านพี่โอกับพี่นัทบอกว่า ให้ neutral weight กับแบงก์คือมีมุมมองโอเคแล้วจากที่ underweight มาใช่ไหมฮะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผม underweight มา เข้าใจว่าถ้าไปดูเป็น public news นะฮะเป็นข้อมูล ที่เราเปิดเผยไปเราก็ underweight เพราะฉะนั้น ก็เป็นการบ้านให้กับทุกท่านนะฮะไปดูฮะว่าบลจไหน ยัง underweight อยู่ ผมเข้าใจว่ายังเยอะอยู่ ไปดู Fund Fact Sheet ของกองทุน ทั้งหลาย ๆ ค่ายทุกค่ายเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทันทีที่เขาต่างคนต่างนักลงทุนสถาบันก็มีความเชื่อมั่นตามคำแนะนำของนักวิเคราะห์เพราะว่าเราก็ มีความเห็นมีความ มุมมองทั้งสองท่านแล้วก็ท่านอื่น ๆ ถ้าสมมุติเป็น neutral overweight แล้วกองทุนทั้งหลายยัง underweight นะฮะในกองทุนในประเทศเราซื้อดักได้เลย แล้วก็ยังมีกองทุนต่างประเทศที่ ขายมาตลอดทางตลอด แล้วก็ซื้อดักเมื่อกี้ฮะดักทั้งสองทางเลย ทั้งไทยทั้งเทศ นะครับ โอกาสพลาดน้อยแล้วฮะ
ค่ะ ซึ่งถ้าต่างชาติมาแน่นอนว่าเขาก็เข้ากลุ่มแบงก์ก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็มีสภาพคล่องแล้วก็นิยมแบงก์ใหญ่มากกว่าเพราะเข้าออกสะดวก แต่เล็กเองก็มีความเซ็กซี่หรือว่ามีความน่าดึงดูดของความเล็กๆฮะก็ small is beautiful นะฮะก็ลองดูอย่างเมื่อกี้ที่พี่โอบอกชอบแนวไหนตรงจริตแบบแบงก์ไหน เพราะแบงก์บางแบงก์ก็รู้สึกว่าจะ เรียกว่ามั่นคงค่อยค่อยค่อยเคลื่อนขยับขยับขยับไม่หวือหวา ถ้าเราเป็นแนวนั้นเราก็ เรียกว่า beta ต่ำกับมี beta สูงนะครับก็คือว่าการเหวี่ยงคาดเมื่อเทียบกับตลาด นะครับถ้าชอบ beta สูงก็ซื้อ beta สูงหน่อย ซื้อ beta ต่ำก็ซื้อ beta ต่ำไป
เรามาฟังวันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนว่าสิ่งที่ได้อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันเริ่มมีความน่าสนใจ มันเริ่มมี catalyst บวกเข้ามาอย่างน้อยที่สุดคือข่าวร้ายต่างๆ อาจจะหมดไปแล้ว ก็เลยเป็นที่มาที่กลุ่มแบงค์น่าสนใจ แต่เราจะฟังความข้างเดียวหรือเราจะมองโลกแค่ด้านเดียว มันก็ดูจะกระไรอยู่ถูกไหมคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เลยอยากจะถามแต่ละท่านเพิ่มเติมว่า มันยังมีความเสี่ยงอะไรอยู่หรือเปล่า ที่อาจจะมีโอกาสเกิด แล้วมันทำให้สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ภาพมันเปลี่ยนไป ซึ่งแน่นอนว่าพี่เคียวอาจจะได้วิวที่กว้างหน่อยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลก ทั้งเรื่องของนโยบายการเงินที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมองว่ามันจะยังมีความเปราะบางหรือมีโอกาสกระทบอยู่ไหมคะ
ก็ในแง่ของปัจจัยภาพรวมเนี่ยพี่เคียวก็ให้ภาพ ไปเยอะแล้วนะคะเรามาดูปัจจัยเฉพาะตัวบริษัทมากกว่าปกติเวลานักวิเคราะห์เนี่ยจะดูว่าความเสี่ยงกับแบงค์เนี่ยถ้ามันมี assumption อะไรที่ไม่เป็นไปตามประมาณการเนี่ยเราให้อยู่ 3 เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกก็คือสินเชื่อนะคะถ้าเกิดสมมติว่า มันเติบโตได้น้อยกว่า target สมมติว่าปีนี้เราบอกว่าสินเชื่อจะโต 5% นะคะเกิดมันลงไปเหลือ 4% อันนี้ก็เป็นปัจจัยในรายแบงค์แต่จะบอกว่าน้ำหนักของสินเชื่อที่เติบโตไม่ได้ไปตามเป้าเนี่ยผลกระทบต่อกำไรเนี่ยน้อยมากนะคะก็ทุกๆ 1% ของสินเชื่อที่ลงเนี่ยกระทบกำไรกลุ่มแค่ 0.3% 0.4% เท่านั้น แต่อีก 2 ปัจจัยเสี่ยงหลังนะคะที่จะมีน้ำหนักมากนะคะก็คือตัว net interest margin หรือว่า NIM ที่เราพูดกันนะคะตอนนี้เนี่ย เริ่มมี voice เข้ามาแล้วนะคะว่ากลัวว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยนโยบายลงไปอีก ซึ่งถ้าเทรนด์ดอกเบี้ยกลับไปเป็นขาลงแบงก์ไม่ชอบนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันกระทบ spread ในงวดนั้นทันทีนะคะโครงสร้างสินเชื่อของแบงก์เนี่ย 70% เป็นลอยตัว แต่ว่าทางด้านเงินฝากเนี่ย 50% เป็นลอยตัวนะคะเพราะนั้นมัน mismatch อยู่แล้ว เวลาดอกเบี้ยลงเนี่ยมันกระทบทางฝั่งสินเชื่อก็คือรายได้นะคะยิวของแบงก์จะลดทันทีขณะที่ตัวต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายมันค่อยๆทยอยลงนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการ absorb ตรงนั้นนะคะผลกระทบจาก NIM ที่ลดลงทุกๆ 10 basis point เนี่ยกระทบกำไรแบงก์เกือบ 3-4% ทีเดียวนะคะอันนี้ให้น้ำหนักมากเลยนะคะอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย ก็คือตัวสำรองนะคะสำรองมันก็จะไปผูกโยงกับ NPL นะคะถ้าเป็น NPL ในสภาวะที่เราคุยกันแล้วมาใน 1 ชั่วโมงกว่าเนี่ยว่ามันยังขึ้นแต่ว่าขึ้นอยู่ใน rate ที่จำกัดตรงนี้เราไม่ห่วง แต่ว่าสมมุตินะคะถ้าเราพูดถึงเคสของดิจิตอลทีวีเกิดสมมติว่ามันไม่ใช่แค่ที่เรารู้เจ๊ติ๋มนะคะมันยังมีรายอื่น 1 2 3 ตามมาอีกเนี่ยแน่นอนแบงก์ก็ต้องเพิ่ม extra ของตัว provision เข้าไปนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ มันนอกเหนือจากประมาณการที่ประเมินไว้นะคะแต่ว่า Credit Cost นี่ก็จะกระทบกำไรค่อนข้างเยอะพอๆกันนี่เหมือนกันนะคะอย่างที่ให้ภาพไปแล้วเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างที่อยากที่จะให้นักลงทุนติดตามสำหรับตัวของ sector โดยเฉพาะนะคะ
พี่นัทมีเพิ่มเติมไหมคะทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ครับก็ถ้ามองภาพปีต้นปีนี้กับต้นปีที่แล้วเนี่ยข้อที่ดีก็คือว่าไม่ได้คาดหวังสูง ปีที่แล้วคาดหวังสูงพอมัน disappoint ราคาหุ้นเลยร่วง วันนี้ทุกคนเหมือนกับว่าอยู่ในภาวะที่ถ้าขับรถก็ไม่เร่งคันเร่งมากแล้ว คือขับเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มจะเห็นแล้วว่ามันมีหลุมไม่มีบ่อ คือขับรถช้าๆ ฉะนั้นถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่านักวิเคราะห์เองไม่ได้จิ้มตัวเลขที่สูง คือ cautious ระวังมากขึ้นงั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ออกมาเนี่ยถ้าไม่ผิดคาดจริงๆเนี่ยราคาหุ้นจะไม่ impact มาก แต่ปีที่แล้วเนี่ยยอมรับว่าทุกคนมองสวย คือขับคันเร่งนี่เร็วมาก แล้วพอไปเจอปุ๊บเจอด่านเจออะไรมันเลยกลับสะดุดหรือบางทีก็อาจจะเฉี่ยวชนไปบ้าง นะไม่ถึงกับรถพัง แต่ว่าเฉี่ยวชน แต่ปีนี้ผมคิดว่าทั้งนักวิเคราะห์นักลงทุนเองเนี่ย เริ่มจะมองอย่างระมัดระวัง พอเริ่มมองอย่างระมัดระวังปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นสังเกตไหมฮะก็ค่อยๆขึ้นงั้นหมายว่าถ้าไม่มี negative surprise แรงๆจริงๆเนี่ยราคาหุ้นไม่ควรที่จะดิ่งลงเหมือนปีที่แล้วละ อย่างมากก็คือว่าอาจจะแฟลตอะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปัจจัยที่ร้ายผมว่าราคาหุ้นจะค่อยๆขึ้นเพราะว่าคนเริ่มระวังอันนี้คือสิ่งที่ดีงั้นถ้าผมจะมองคือปีนี้กับปีแล้วว่าปีนี้ทุกคนระวังงั้นถ้าเกิดไม่มี negative surprise แรงๆจริงๆเนี่ย เราหุ้นแบงก์เนี่ย จะมีเสถียรภาพมากกว่าปีที่แล้วคำถามคือว่าอะไรที่แรงๆในประเทศมีอะไรการเมืองนี่ไม่พูดถึงก็รู้กันอยู่นะเราไม่ต้องอธิบาย ปัจจัยในประเทศ NPL ก็รู้กันละขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะอันนี้ก็ดูไปหลายแบงก์ถ้ามีเซอร์ไพรส์คือไม่ขึ้นเลยนี่สิรับรองว่าหุ้นแบงก์มีโอกาสจะดีดขึ้นนะครับเพราะว่ามันผิดเซอร์ไพรส์ไงคือ positive surprise งั้นไม่มี positive surprise ลง loan growth พี่โอก็มอง 5-6% เราก็มองเท่านี้งั้นถ้าเกิดว่ามันหย่อนกว่ามันมากไม่มีนัยยะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเซอร์ไพรส์ด้วยการมี stimulus ขึ้นมาหรือมีสินเชื่ออันขึ้นมาอันนี้คือภาพที่ดี สำรองเนี่ยผมว่าแบงก์นักวิเคราะห์มองสำรองค่อนข้างเยอะฉะนั้นถ้ามันมี positive surprise ก็คือว่าเอ้ยมันดีกว่าคาดดีกว่าคาดคนจะมองต่อไปปี 2017 นะว่าอย่างนี้สำรองปีหน้าน่าจะลดลงราคาหุ้นก็จะ ไปก่อนล่วงหน้า 6 เดือนงั้นถ้าเกิดภาพทุกอย่างมันดีจนถึงพีคไตรมาส 3 ก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าราคาหุ้นแบงก์เนี่ยจะขยับขึ้นเรื่อยๆ จะขยับขึ้นเรื่อยๆแต่อันนี้สิ่งที่เกิดผมจะมองก็คือว่าอาจจะมองข้างนอก ถ้าผมจะกลัวว่าปีนี้หุ้นแบงก์จะ disappoint หรือว่าแย่เนี่ยผมให้น้ำหนักไปที่ต่างประเทศ ก็คือปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของนโยบายการเงินโลกอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรื่องของจีนที่จะเป็น soft landing หรือ hard landing ก็แล้วแต่งั้นถ้าเกิดทุกอย่างภาพไม่ได้แย่มากเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นแบงก์เนี่ยปีนี้จะมีเสถียรภาพมากกว่า และค่อยๆ ปรับขึ้น เพราะว่ากำไรไม่ได้ปรับขึ้นเยอะ GDP ไม่ได้เยอะแล้วความคาดหวังเนี่ยผมคิดว่าไม่สูงมาก ถ้าจะฝากไว้ก็คือว่าถ้าปัจจัยภายนอกไม่เลวร้ายมาก แล้วกำไรหุ้นแบงก์เนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาสที่ 1 ราคากำไรหุ้นกลุ่มแบงก์จะเพิ่มขึ้น 20-25%เมื่อเทียบไตรมาสที่ 4 นั่นหมายความว่าถ้าราคาหุ้นแบงก์เกิดลงมาด้วยปัจจัยภายนอก เป็นจังหวะทำไมถึงขึ้นสำรองลดลงแน่นอนนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการงานลดลงแน่นอนนั้นถ้าเรามองตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีshort term เนี่ยก็คือ outlook ใน Q1 ของกำไรหุ้นแบงก์จะดี และจะค่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ดี และถ้ามีเซอร์ไพรส์ว่า NPL ไม่ได้โตอย่างที่นักวิเคราะห์กลัวนะ guidance มันดีขึ้นนะสำรองมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาผมว่านั่นแหละคือจุดเพราะว่าอะไรเพราะราคามันลงมาต่ำแล้วครับ
แสดงว่าถ้าจะแก้พอร์ตหรือแก้เกมเนี่ยถ้าช่วงนี้มีจังหวะที่ราคาลงเนี่ยถือว่าน่าสนใจถูกไหมคะเพราะแนวโน้มผลกำไร Q1 ปีนี้มันจะดี
ถ้ามองตรงนั้นแต่ว่าผมอยากจะให้มองไกลๆหน่อย
ยาวๆเลย
คือถ้ามองเป็นรายไตรมาสเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นเชิง speculate เป็น trading อันนี้คือ
อืม
market timing แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของพวก
ค่ะ
momentum trading แต่ถ้าเกิดว่ามองเป็น growth หรือว่ามอง value เนี่ยผมอยากจะให้มองยาวนิดหนึ่ง มองยาวก็คือว่าถ้า
อืม
value มันลงมาเยอะแล้วแสดงว่ามันไม่แพงแล้วสองไปดูว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยง ถ้าปัจจัยเสี่ยงที่คิดไม่ผิดคาด NPL ไม่ได้โตเยอะมาก สินเชื่อโตตามที่คาดแล้ว ผมคิดว่ามันจะค่อยๆทำให้ราคาดีขึ้น growth เนี่ยอาจถ้ามอง growth เนี่ยอาจจะต้อง selective ซึ่งผมมอง growth ว่าแบงก์เล็กจะวิ่งเร็วกว่าแบงก์ใหญ่ ถ้าใครชอบ growth นะ เพราะว่าแบงก์เล็กเนี่ยผ่านพ้นช่วง NPL cycle ไปแล้วนะครับ loan อาจจะไม่ดีแหละ แต่ว่า growth จะดีกว่านะ ถ้าใครชอบ growth เนี่ยผมจะให้มองไปที่แบงก์เล็กมากกว่าแบงก์ใหญ่นะครับงั้นก็ถ้า growth ก็ selective ถ้า momentum ก็อาจจะใช้จังหวะใน Q1 นะครับ แต่ถ้า value เนี่ยผมคิดว่าแบงก์ใหญ่หลายๆแบงก์ยังคงน่าสนใจ แม้ว่าเราไม่ได้มองว่าซื้อแบงก์ใหญ่อื่นนอกจาก BBL แต่ผมคิดว่าถ้า performance ต่างๆ เช่น NPL มันไม่ได้เยอะอย่างที่คาดการณ์ทุกอย่างมันดีเนี่ยผมคิดว่าเราเองก็มีโอกาสเหมือนกันที่จากนี้ไปก็จะมีอ่านอัปเกรดตัวแบงก์ใหญ่ตัวอื่นเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะพี่เคียวเชิญ
ครับจะขออนุญาตเสริมนิดนึงจากพี่นัทที่พูดถึงในการมองยาวเนี่ย คืออย่างกรณีเคสของวอร์เรน บัฟเฟตที่บอกว่าเป็นกูรูทางด้าน value investor เนี่ย คือเขามีถือครองในพอร์ตเขาตลอดกาลคือแบงก์ Wells Fargo คือ holding period เขาการถือครองเขาบอกว่า permanent forever ตลอดตลอดกาลไป นิรันดร์ชั่วนิรันดร์กาลเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกการถือยาวเนี่ย ใน valuation ตรงขนาดนี้เนี่ยถ้าเรามองเรื่องของ PE ratio ของธนาคารนะฮะ คือ 8-9 เท่านะฮะบางตัว 8 เท่า 9 เท่า ไม่ถึง 10 เท่า เราเคยคิดไหมครับว่าเราเป็นเจ้าของกิจการอยากลงทุนกิจการหนึ่งใน payback period คือระยะคืนทุน 8-9 ปีเท่านั้นเอง ถ้าท่านนักลงทุนถ้ามีความสามารถในการถือครอง หุ้นยาวถึง 10 ปี นะฮะหุ้นแบงก์ซื้อในขณะนี้คือว่าความสามารถในการทำกำไรสู่ผู้ถือหุ้นเนี่ยใช้เวลา 8-9 ปีเราเองเป็นเจ้าก็เรียกว่าคืนทุนแล้ว ธนาคาร แบงก์กรุงเทพเองนะฮะ 71 ปี แบงก์กสิกรน่า70 ปี หรือแบงก์อื่น60 กว่าปี มีสยามกัมมาจลของเราเองคือ100 กว่าปีเนี่ยลองคิดดูเราเองถามว่าเป็นเจ้าของแบงก์แล้วก็ได้คืนทุนหมดภายใน 8-9 ปี ถึงไม่ได้ยาวเลยถ้าสมมติว่าความเป็นเจ้าของกิจการ เพราะบางกิจการเองเราถือเรียกว่า สู่รุ่นสู่รุ่นด้วยซ้ำจากตั้งแต่คุณปู่มาสู่คุณพ่อมาถึงรุ่นเราจนจะส่งมอบต่อลูก เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาในมองเนี่ยฮะใช่ไหมมองไปข้างหน้ารู้สึกไกลไกลแต่เราลองย้อนกลับไปทีหลังว่า 8-9 ปีนานไหม เพราะเราเคยขึ้นเวทีกับทางอาจารย์สุวรรณว่าปัจจุบันแกอาจจะอายุ 70 มองว่าสมมติอาจารย์ มองว่าอีก 10 ปีนานไหมก็ไม่นานเลย เพราะแกจะบอกว่าแกอยากกันอยู่ถึงอายุ100 110แล้วอีก 40 ปี สำหรับเขาเองคือ 70 ปี อายุ 70 ปีแล้วการถืออีก 10 ปีไม่นาน แต่สำหรับเองแล้วถ้าเรารอคอยเนี่ยมันรู้สึกนาน เพราะฉะนั้นการมองผมระยะการมองยาวเนี่ยถ้ามองยาวได้การถือครองถึง 10 ปี ผมว่าแบงก์เองคืนทุนหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของกิจการถือต้อง 70 ปีใช่ไหมกว่าจะได้มาถึงวันนี้ เพราะเขา build ไอ้ franchise value ของธุรกิจมาเครือข่ายสาขา นะครับ ชื่อเสียง นะฮะไอ้ความเชื่อมั่นนะฮะไอ้เรื่องของ trust ที่คนมีอยู่ที่ว่าเราเชื่อมั่นว่าไปฝากเงินที่ธนาคาร ถ้าไม่เชื่อมั่นเราก็ฝากไว้ที่บ้านภรรยาไว้ใต้หมอนใต้เตียง นะฮะ หรือฝังกลบดินด้วยซ้ำไป แต่นี่คือความที่ว่าความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นคนละคนประเด็นว่าจะการเทรดจังหวะเก็งกำไรก็จะเป็นอีกศิลปะและอีกศาสตร์หนึ่ง แต่ถ้าเป็นการถือครองเป็นนักลงทุนถือยาวๆเนี่ยแบงก์เอง PE 8-9 เท่าก็คือว่าเราเองสามารถคืนทุนภายในเวลาไม่ยาวเลย นะฮะครับ
ทั้ง 3 ท่านมีมุมมองที่ถือว่าค่อนข้างจะตรงกันนะคะ คุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นคือมองจากนี้ไปจนถึงยาวๆเนี่ยน่าสนใจด้วยหลากหลายเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ valuation เรื่องของ growth ที่อย่างน้อยก็ไม่ได้ถอยลง ก็คือรอดูว่าจะมีปัจจัยอะไรที่จะมา drive ให้หุ้นแบงก์มันไปที่สำคัญคือ ถ้าเราเชื่อว่า flow จะกลับมา ถ้าเราเชื่ออย่างที่พี่เคียวบอกว่าตอนนี้กองทุนก็หาจังหวะในการจะเข้าเหมือนกัน แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ลงทุนหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือกลุ่มแบงค์นะคะ ตอนนี้หลายท่านก็แค่ภาวนาในใจว่าระยะสั้นขึ้นมาเท่าทุนก็นอนหลับแล้วนะคะ ขอแค่นี้ก่อนก่อนที่จะไปได้ไกลกว่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ค่ะเราขอกำลังใจให้วิทยากรทั้ง 3 ท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่เคียวค่ะ คุณพีรพงศ์ จิระเสวีจินดา CFA Managing Director แล้วก็ Chief Investment Officer Fund Manager จากบลจบัวหลวงค่ะ แล้วก็พี่โอค่ะ คุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบลเอเชียพลัสแล้วก็พี่นัทคุณธนเดช รังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล RHB ประเทศไทย
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานสัมมนาจะลงทุนอย่างไรเมื่อเศรษฐกิจไทยโต 3% ครับซึ่งทางนักวิเคราะห์รวมไปถึงผู้จัดการกองทุนเองก็มีความเห็นที่ตรงกัน ถึงความน่าสนใจของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มี valuation ที่ดีนะครับรวมไปถึงการ growth การเติบโตแบบน่าสนใจด้วยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการก้าวทันตลาดทุนในช่วงตอบคำถามหุ้นนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้จันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาที่ช่อง Money Channel วันนี้ผมจิรติขันติโพลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ